สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนิจิวะ
คนนี้
อ่า
แม่ทองใส
ชื่อ
แม่ทองใสさんです。今อายุเท่าไหร่คะ
83
แมนแมน
これ
<laughs>
は <laughs> ほらミニサイズ。これかわいい。
เขาก็เอามาทำอย่างนี้ นี่ทำอย่างนี้เขา
แต่ถ้ามันไม่สั่งนะ
โป๊ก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 นั่น
อย่าเกินนะ
ไม่ต้องคืนนะ
เดี๋ยว
เคี้ยวได้
สวัสดีค่ะ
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 ชื่ออะไรนะคะ ชื่อ
คุณยายทองใส
คุณยายทองใส さんは
ครับ
จ้ะ
ศรีสะเกษの方ですね。
จ้ะ
で、何度かお会いしてて、すごいいつも可愛いなと思ってて、で、このバッグをいつも持ち歩いてるんですよ。で、このバッグの中身が本当に気になって、今日はこの中身をちょっと紹介しようかなと思います。
มีมา
<laughs> สนใจてกระเป๋า
อ่ากระตั้มมากระ
กระเป๋า
ข้างในมีอะไรนะคะ
ตั้มมา
ข้างในก็มี
อืม
ภู
ปู
ใบไม้
ไม้ใบที่กินเนี่ยกินเคี้ยวเคี้ยวนี่นะ
葉っぱ。
อ่า
นี่ก็เปลือกไม้
これ、ここここ。
จ้าจ้าจ้าเปลือกไม้มา
อ่า
เอาภูมาแต้มแล้วก็ใส่โคก
うん。
อ่า
ใส่โคกที่นี่ก็มีสากนี่
ほら、ミニサイズ。これかわいい。
อ่า
いや、これ私おもちゃと思ってたけど、ちゃんとこうやって使い道があるっていうのを初めて知りました。
จำแล้วนะนี่นะ
うん。
ไหนหมากอะอยู่ไหน
มาก็มีกันช่าง
เป็นพิธี
ปุ๊บ
うん。
นี่ ใส่
เกี่ยววัดกันปะ
วิธี
อืม
นี่
อ่าเขาทำประมาณนี้
で、
acting acting acting
歯がね、でんでんใช่ไหม
เกี่ยวแดง
ใช่
マッカ
แดงแดง
田舎のおじいちゃんおばあちゃんとかも、こうやっていつも赤い人が多い。うん。
นี่ก็เอาวางเก็บเรียบร้อย
ครับ
で、
แล้วก็มานั่ง
片付けて、
เคี้ยวหมาก
อ่า
เดี๋ยวมา
で、あとは、あれ
เป็นวิธ
これは何ですか？これは。これ。
ี
อันเนี้ย
ขาม
มะขามมะขาม
มะขามเอาไปกินเนี่ยว่าจะเอาไปกินตาม ที่ไป
ครับ
これ今、
ขาย
นี่ฝัก
マッカーム畑があるの？
มันเป็นอย่างนี้นี่ฝัก
สวนมะขาม สวนมะขามใช่ไหม
ฝัก
で、おばあちゃんがこれを、
แกะออก
いつも
อ่า
これをきれいに剥いて、売ってるらしいんですよ。
อันที่ดีนะมันยังอมเปลือกอยู่ พอเราเอาเปลือกมันออกมันก็จะ
うん。うん。
อย่างนี้แหละมันก็จะสวยอย่างนี้แหละนี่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 
うんうんうん。すごい綺麗。
นี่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 
で、美味しいのをやっぱり厳選して、こうやってまとめてるので、もうマッカームのプロですよね。
長年の技というか、これ
หวานสวย
สวย うん。まあ、อายุเท่าไหร่か。
83
おお、うちのお父さんよりちょっと上ですね。
เท่าพ่อนะ
元気元気。うん。
แข็งแรงแข็งแรง
で、これはパイトン。
เอออัน
これはバナナの葉っぱだけど、
อยู่บ้านแล้วก็เอากองไว้แหละกินได้นานนี่เป็นปี
長いこと1年以上持ちそうですね。
ถ้าเขาเอาไปอบ ถ้าเอาไปอบจะกินได้เป็นปีแต่ไปจากเขาอบให้
うん。うーん。
จะกินได้เป็นปี
เก็บได้เป็นปีเลยแหละ
ทานได้เป็นปี
เป็นปี
จ้า
ああ、美味しい。すごい美味しい。
แม่ เปรี้ยวอันเนี้ย
อร่อยอร่อย
หรือหนูกินหวานก่อนก็ไม่รู้
あとは、これは何ですか？
หนูกินลูกสุกก่อน
นี่หมากนี่หมากนะ
เดี๋ยว
อันนี้หมาก
マーク。
จ้านี่หมาก
ใช่นี่คือลูกหมากที่เขาหั่นแล้ว
おいしいのこれ。
อืมใช่
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อันนี้จะสาธิตจริงๆเลย
อร่อย
อืม
อันนี้เปลือกนะนี่เปลือกนี่เปลือกนี่เปลือกใส่นี่เดี๋ยวจะแต้มปูพูนะเดี๋ยวจะพูที่นี่ยังพู
うん。
ใบพลู
นี่ใบพู
ใบพลูっていう葉っぱね。うーん。
แล้วอันนี้วางไว้ก่อนนะ
うん、ここに置いて。
วางไว้ก่อนนี่
お、何これ。
นี่ปูน
何これ。
คือปูน
ถ้าคนไหนเขากลัวเปื้อนมือเขาก็เอานี้
うん。
แล้วเขาก็เขี่ยอย่างนี้เขาก็
おお。
เอามาทำอย่างนี้นี่ทำอย่างนี้เขากลัวมันเปื้อนมือแต่คุณยายไม่กลัว
うん。うん。
แต่คุณยายจะไม่กลัวคุณยายจะใช้อันนี้นี่
うん。
ใช้มือ
มือนิ้วโป้ง
うん。おお。
นี่
ไว
มันทันใจนี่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 
うん。
ไวดีไวดี
นี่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 อย่างนี้อย่างนี้นะ
うーん。
แล้วจะอย่างนี้แล้วก็จะปิดตับวาง
あん。
เดี๋ยวยายจะเอาอันนี้มาใส่
うん。ใส่
อ่า
เนี่ยอย่างนี้
อืมอืม
อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ห่อแล้วมาใส่ครก
ห่อมัน เตรียมแล้วคันนี้ตำ
うん。
แล้วเอาสากมา
ああ、これね。お、重たい、これ。これ
แมนแมน
これこれは。
<laughs>
เดี๋ยวยายจะตำที่นี่
แต่ถ้ามันไม่สั่นนะ
โป๊ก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 นั่นโป๊กโป๊กโป๊กนั่นนั่นนั่น
うん。
นั่นแหละตำนิ้วเจ้าของ
นั่นบอตำคันตำแต่หน่อยคนนี่มาตำยังตอนเฒ่า
へえ。แม่กินไหม
เนี่ย
แม่กินไหม
ไม่กินปูอ่ะ
ไม่
ไม่กินเอ๊กินทุกวันใช่ไหม
ทุกวัน
กินทุกวันวันเป็นหลายคำ
อืม
ปูเป็นหลายใบอ้าวจะเคี้ยวนะที่นี่เนี่ย
ครับปึ๊บ
แมวจิ้มได้ไหมจิ้มได้ไหม
ชิมชิม
จิ้มได้ไหม
ได้
ได้
ระวังจะกัด
อะไร
มันจะกัดปากเอาอันนี้ใส่ปากก่อน
ได้ไหม
เกินนะเคี้ยว
ไม่ต้องกลืนนะ แล้วต้องเอาอันนี้ใส่เข้าไป
เคี้ยว
อืม
เคี้ยว
รับรองไม่มีกัด
เคี้ยว
เคี้ยวรวมกันไปเลย
ไม่ต้องกลืนนะ
อย่าเกิน
อย่าไปเคี้ยวมันแรงเบาๆ
อืมหอม
เบาๆหอม
เออ
อืม
ปากก็ไม่เหม็น
ไม่เหม็น
ไม่ได้ยอตัวเอง ปากคนแก่บางคนนี่มันเหม็น
อืม
อืม
เคี้ยวหมากมันจะไม่เหม็นพูดกับลูกกับหลานเขาก็ไม่รังเกียจ
มันไม่ขัดฟันไง ไม่ขัดฟัน
อืม
หมากเอสีเสียดเลยยังไม่ขัดฟัน
สีแดงไหม
จ้า มันจะแดงหน่อยแล้วเนี่ย
น้อย แดงหน่อย
อืม
หอมงานปากแดงหน่อยแล้วเนี่ย
อ๋อหอมหอม
อืม
หอม
อืม美味しい。
โอ้ยสิ
美味しい。
ปากเรานี่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าจะไม่มีกลิ่นเลย
うん。
มันจะ
これずっと何ไม่ทิ้งใช่ไหม
ยำยำยำบ้วน
คายทิ้ง
กีนาตียัง
นานไหม
คายทิ้งไปบางคนก็เคี้ยว
เคี้ยวเล่นเล่น
คืนกินจะหมดก็มี
อืม
เป็นบางคน
โอ
มันเขาว่า
้ อืมหอม
อืม
หอม
อืม
นั่นแดงนะเห็นไหม
ไอ้ที่ยายให้แมวเคี้ยวมันเป็นอะไรสีเสียดเหรอ
ฮะ
ปากแดงแล้วน่ะ
ปากแดงเออ
อืม
ลิ้นก็แดง
ลิ้นแดงนะเห็นนะ
อื
ปากแดงลิ้นแดง
ม
อืม初体験。
มันจะหอม
うん。
ปากคอเราฟันเราไม่ต้องไปแปรงฟัน
ああ、歯ブラシがいらない前を。
ไม่ต้อง
ขัดฟัน
ธรรมชาติใช่ไหม
ใช
ธรร่มชาติ
อ๋อ
แล้วเอาของมันนี้ถ้าคนหนุ่มเขาก็ให้ขาวแต่ยายให้มันติด
すごいで真っ黒よ。
อื
真っ黒。
ม
แต่ยายให้มันติดมันติดอย่างนี้มันฟันมันเหนียว
うん。うん。
อืม
ฟันไม่หักไม่ฟันไม่ผุ
เมืองガムね、ガム。
ใช่ใช่
ガム。
ปากแดงแล้ว
うん。うん。ああ、なんか嬉しい。
หอมมันละ
อืม
うん。
มันหอมจริงมันหอมภู
หอม
ครับ
หอมพู
あとは
หอมภู
หอมใบพลู
あとはมีอะไรมั่ง
มีขี้ผึ้ง
うん。
เนี่ยมีขี้ผึ้งตัวนี้ขี้ผึ้งแล้วทำอย่างนี้
これ何？
นี่ขี้ผึ้งนี่ขี้ผึ้งไง
ขี้ผึ้ง
นี่ขี้ผึ้ง
何これ？ทำอะไรนะああ、リップスティック。
แห้งแห้ง ใช่ใช่
เขาไม่ให้ปากมันอันนี้
リップスティック。
แห้ง
เขาไม่ให้ปากมันแห้ง
อ่า
อืม
อ่า
เนี่ย
ใช่ใช่
เนี่ยเขาใส่แล้วปากมันจะไม่แห้ง
อืม
อ่า
これはなんでできてるのこれは。
มันเหนียวเหนียว
おー、にゃお。
อืม
うん。
ปากมันก็ไม่แห้งปากเขาก็จะสวย
อืม
うーん。
แต่เขาไม่ต้องลิปสติกดอกเขาใส่ขี้ผึ้ง
ああ。そう、いつもね、これ持っててね、いっぱいいろんなのが入ってるから、目はね、ドラえもんって言ってるの。
กระเป๋าโดราเอมอน
ドラえもん。ドラえもん。ミライアン、
มีหลายอย่าง
ドラえもん。うん。
มีหลายอย่างมี
これは
อันนี้
ทั้งยาแก้แพ้แก้ทั้งมีทั้งยาพารา
うん。
ยาพารารู้จักกันหมดแต่มันมีเหลืออยู่
ボタンまで入って、ボタン。
อะไรนะ
へえ。これ何これ。
มี
อันนี้อะไร
โอ้ไม้จิ้มฟัน
ไม่
あ
เสียฟัน
あ、
อืม
爪楊枝。
ไม้เสียฟัน
อืม
ああ、爪楊枝ね。
จ้า
これマーチャクない
ทำเอง
ทำเอง
ハムエン。
จ้าทางมะพร้าวไม่ต้องซื้อ
อ๋อ
มะขาม
ใบมะพร้าวใบมะพร้าว
あ、ココナッツの。
ใช่ใช่ใช่
เอาไปเหลา
ええ
การมะพร้าวแล้วก็ตับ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 
อืม
ยิงแขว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 เออนั่นนะ
えー、すごい細かい。
โอ้แม่อยู่ใน
うん。
จะ
กระเป๋า
素晴らしい。うん。
เขี่ยหูก็ได้
あ、これ耳も。
หาแม่หนูไม่เจอ
ทำ
ああ、すごい無駄のない生活ですね。
อันนี้
あ、これ何これ。
อันนี้มา
อันนี้เอาไว้หนีบลูกหมาก
เอาไว้นี้
อันนี้ไปเบิ้งนี่เบิ้งกันเด้อนี่เบิ้งนี่เบิ้ง
ระวังระวังระวัง
แล้วก็
なんかこんな、これは何これ。
อันนั้นอันนี้
เข็มเย็บกระสอบ
ของเข็มนี้กระสอบ
เข็ม
เข็ม
needle needle
ニドル。これ何に使うの？
ใช่ แต่ว่าใช้กับ
เย็บกระสอบข้าว
กระสอบข้าวใหญ่ๆอ่ะใหญ่
เนี่ย
ก้อย
หนีบมากให้เบิ้งก่อนหนีบมากหนีบมาก
นี่นะ
ก้อยก้อย
こんな感じですかね。
อันนี้หนีบสำหรับมันไม่เป็นฝอย
うん。
ๆอืม
あ、で、これ、またここ。
อ่า
นี่สำหรับไม่เป็นฝอยนะเนี่ย
うーん。これはもうなくしてはならないものなんですね。
ดูดิ
うん。おー、แข็งแรงカクカク。
แข็งแรง
อืม
ต่อยมวยยังได้อยู่นะ
งานไปไกลอ่ะ
แม่กับลูกพอกันเลย
こういうものをどんどんね、受け継いでいってほしいなと思いますけどね。
อืม อืม
あー、すごい。今日は中身が見れて嬉しかったです。ドラえもんボックス、ドラえもん。
ลูกหมากอะ ยาย
อืม
ลูกหมากไม่
หมากหมดหมากหมด
これは。で、この食べたのをこの中にペッて捨てるの。
อืม ไปพอมันเต็มแล้วก็
<laughs> うん。
เอาไปเทเป็นปุ๋ย
あ、
เป็นปุ๋ย
เอ้า
肥料にするんだ。
อ่า
เป็นปุ๋ยไป
ไม่ให้กิน
อ่า
เทเป็นต้นไม้
เลยเหรอ
ああ、うんうんうん。おお、なんか。
เป็นปุ๋ยนะเนี่ย
อืม
ของดีจะตายจริงๆไม่ใช่แกล้งพูดนะเนี่ย
อืม จริงเวลาหิวน้ำไปกินตอน
อืม
リサイクルใช่ไหม リサイ
นั้นแหละแทน
รีไซเคิล
リサイク。おお。
รีไซเคิล
อืม
で、それができたのをまた自分で食べて、またこれして、って言ってね。
เออ เออ เออ
素晴らしいですね。
อืม
ああ、これは何年ぐらい使ってる？これはチャイダイ DP。
โอ้
ใช้ได้กี่ปี
ว่าไม่10 ปีแล้วบ่นี่
10 ปีแล้วเป็น10 ปี
10 ปีแล้ว
おお、10年。
10 ปีแล้วนี่
10 ปี
ใช้มา 10 ปี
ทำเอง
เออซื้อเขา100
100บาท
จ้า
อืม
อืม
かわいいこれ。แมวがอยากได้
เดี๋ยวนี้แพง
すごい丈夫ですもん。
ยายไปมันก็ต้องไป
もうこれはも
เออ
ういつでも休みなく。
อืม อืม
ありがとうございました。じゃあ、
อืม
もうこの中がふにゃふにゃになってきましたから。
อืม
กิน
เออกินแล้วอยู่หมดแล้วยัง
เออโอ้ยเดี๋ยวก็เมาหมากแล้ว
อืม บ่ให้เที่ยว
เมาเมา
เออ
หลาย
เมาเมาเมายังไง
เมา วิงเวียนศีรษะ
อ่ะจริงเหรอ
เออ
บ่เมาดอกอย่าไปเชื่อเขา
นิดหน่อย
เออ
อืม
เออ
เขาไปเชื่อเขาไม่เมา
はい、じゃあ片付けます。เก็บเก็บ
อืม
はい、ขอบคุณค่ะ これも
เก็บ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  อืม
ปูนปูน
อาจารย์ตัวกัดปากเลย
これ売ってるのซื้อที่ไหน
กินกับปากมือ
ตลาด
ร้านค้า
へえ。
ตามตลาด
อันนี้ต่อยไม่ได้นั่นกินปาก
ไม่เห็น これ
เออ
อืมเยอะไม่
これ
เออไม่ได้แล้ว
ได้เยอะไม่ได้
ああ。
อืม
なんか今までずっとこう謎だったことが
อ๋อ
อืม
解決しました。ありがとうございました。お返しします。
อืม
ドラえもんボックス。ขอบคุณค่ะ
อืม
はい。ということで、
โดราเอมอน
このおばあちゃんの
เขาก็บ่เคยเห็นเขาก็อยากพัฒนาละเนาะ
バッグの中身はこんな感じでした。
อืม
ぜひ若い人もこういうのを見習って、なんかどんどんそのタイの伝統を受け継いでいってほしいなっていうのも感じました。では、ขอบคุณค่ะ。バイバイ。
โอเค